สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เมามันคันปากจ้า
อะไรนะคะ
เมามันคันปาก
ไม่ใช่มกหรอ
โมกับแม่แต่โอมาเมา
มึงกับมกนะคะนะคะช่วงนี้สนับสนุนโดยยาสีฟัน
ไม่
G Herb นะคะจะมกมาอะไรก็แล้วแต่ใช้ G Herb แปรงนะคะหัวเราะอะไร ใช้ G Herb แปรงนะคะเพราะว่ามันจะรักษากลิ่นปากของคุณไม่ให้เหม็นนะคะเราก็ต้องพูดกันแบบตรงๆเนาะเรื่องปัญหากลิ่นปากบางคนก็เกรงใจกันนะไม่กล้าบอกแต่แล้วถ้าเกิดเรามานั่งทนทรมานโดนกลิ่นคนกลิ่นปากเหม็นกูก็ไม่ไหวนะ
อืม
ทุกวันเนี่ยบางที ขนาดคนสนิทพี่ๆบอกมึงกินขี้มันเหรอทำไมปากมึงเหม็นอย่างนี้
อืม
เราก็เลยคุณผู้ชมเชื่อไหมฉันตัดสินใจซื้อ G Herb ให้เขาหลอดหนึ่งอะทุกวันนี้ดิฉันโอ้ยสบายจมูกไม่เหม็นแล้วนะคะเชื่อดิฉันเถอะค่ะของดีของจริงใช้นิดเดียวหลอดหนึ่งใช้คนเดียวไปเลย3
อืม
เดือนไม่ต้องไปใช้ทั้งครอบครัวหรอกค่ะเราใช้คนละหลอดไปแล้วจะได้จบๆนะคะ
ครับ
วันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
วันนี้โปรเลยนะครับ1หลอด120 กรัมใช้ได้นาน 2-3 เดือนเลยนะครับหลอดละ230 บาทนะครับแต่วันนี้มีโปรครับซื้อ 5 หลอดราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจก็โทรได้เลยครับเบอร์นี้ครับ0957184624 หรือที่แลนสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยกับยาสีฟันจีเฮิร์บนะครับ
มากันที่ข่าวบันเทิงค่ะ
เราไปดูคุณนุ่นสุทธิภานิดหนึ่งครับเจอทัวร์ลงยับเลยโยงนิกกี้ก้อย ปัญหาเลิกลากันนะครับในโลกออนไลน์ครับก็ได้มีการพูดถึงประเด็นนี้ผ่านแท็กนิกกี้ก้อยนะครับแล้วก็มีคนขุดประเด็นโยงไปถึงนักแสดงสาวอย่างนุ่นสุทธิภานะครับรุ่นน้องคนสนิทของหนุ่มนิกกี้ที่มักจะมีคอนเทนต์ด้วยกันและก็มีการเล่นถึงเนื้อถึงตัวกันอยู่บ่อยๆจนถูกนะครับมองไปเลยว่าให้เป็นสาเหตุให้นิกกี้ก้อยเนี่ยมีปัญหากันหรือเปล่ากับเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะครับที่ถูกพูดถึงก็คือคลิปที่หนุ่มนิกกี้ใส่เสื้อของสาวก้อยไปถ่ายรายการ
คนนี้เหรอ ค่ะ
แต่นุ่นเนี่ยได้ลองขอใส่เสื้อตัวดังกล่าวนะครับซึ่งหนุ่มนิกกี้ก็ไม่ยอมให้ใส่เพราะว่าเป็นเสื้อของแฟนแต่นุ่นกลับงอแงและบอกว่าถ้าไม่ให้ใส่ตัวเองก็จะไม่ถ่ายรายการวันนี้นะ
ค่ะ
จนถูกชาวเน็ตวิจารณ์กันอย่างหนักเลยนะครับเช่นนะฮะคุณคอมเมนต์ว่ายังไงบ้าง
ยังไงบ้างคะ
คนมองว่าสนิทเกินเบอร์ไปไหมล้ำเส้นเพื่อนมากไปแล้วหรือเปล่านะฮะบางรายก็มองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติแฟนของผู้ชายเลยนะครับบอกว่าสนิทกันแค่ไหนก็ไม่ควรไปงอแงนะครับ
โอ้เสียงดังไป
ขอใส่เสื้อผ้าหรือใช้ของส่วนตัวของแฟนเพื่อนแบบนั้น
ขอโทษค่ะดิฉันมือไปโดน
ปิดเสียงก่อน
ไม่ปิดไม่เป็นครับ
นะฮะนั่นแหละครับก็คือนะฮะล่าสุดเองนะครับสาวนุ่นสุทธิภาครับก็ได้ออกมาแจงดราม่าโยงคู่รักนิกกี้ก้อยนะฮะสั่นคลอนนะครับก็ออกมานะครับชี้แจงโพสต์แบบนี้นะฮะสาวนุ่นออกมาชี้แจงว่า มีแต่ความรักแบบพี่น้องที่ผลักดันกันในการทำงานเท่านั้น
ค่ะ
support กันเสมอถามไถ่งานเผื่อพี่ๆให้ตลอดมีแต่ความหวังดีส่วนเรื่องความรักแบบอื่นเป็นไปไม่ได้เลยแยกเรื่องส่วนตัวกับงานอย่างชัดเจนค่ะนะฮะเรื่องประเด็นของพี่ๆที่เกิดขึ้นนุ่นก็ได้รับรู้มาว่าเป็นเรื่องของการกลับบ้านไม่ตรงเวลาตามที่ตกลงนัดกันไว้ทำให้มีปัญหากันขอบคุณที่เปิดใจรับฟังค่ะนี่นะฮะ
ค่ะนะคะอืมนะคะ
ก็ถือว่าเป็นแฮชแท็กที่ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เมื่อวานเลยนะฮะ
ค่ะ
กับแฮชแท็กนิกกี้ก้อยนะฮะ
ไม่ได้ตามข่าวนี้เลยไม่ได้ตามข่าวน้องนิกกี้เลย
ครับเพราะว่า
เมื่อวานตามมันมีข่าว
อะไรอ่ะ
ตามข่าวเพื่อนตัวเอง
นั่นแหละก็
เป็นสาว
เมื่อวานก็แต่เมื่อวานมีแฮชแท็กนิกกี้ก้อยขึ้นมาไง
ก็ใช
คนก็เลยไป่ตามกันว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ย ประเด็นของการแบบว่า คือกลับไปอยู่บ้านแม่ไงผู้หญิงอ่ะก้อยกลับไปอยู่บ้านแม่น่าจะมีปัญหากันจริงๆก็คืออาจจะงอนกันนั่นแหละแต่เราใช้คำว่าเลิกกันไม่ได้นะฮะอาจจะเป็นแบบงอนๆกันแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
ตกลงอะไรกันไว้ทำกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะค่ะ
ก็ต้องตามง้อกันเนาะของแบบนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปส่วนประเด็นเรื่องของมือที่3หรือสาเหตุของการแบบว่าให้เขาเลิกลากันอย่างคุณนุ่นสุทธิภาเองอย่างคุณนุ่นก็ออกมาชี้แจงแล้วแต่ว่าเรื่องของคลิปเรื่องของการในการทำคอนเทนต์หรือว่าในรายการต่างๆเนี่ยคนอาจจะมองว่ามันดูเกินเลยไปไหมดูเกินเบอร์ไปหรือเปล่าหรือว่าดูเป็นการไม่ให้เกียรติไปหรือเปล่าอันนี้ขึ้นอยู่ที่วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะฮะแล้วก็คอมเมนต์กันแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมนะครับมาดูนี่ดีกว่าครับความคืบหน้าล่าสุดกลับมาเคลื่อนไหวแล้วหลังไปรักษาอาการป่วยมะเร็งนะฮะอย่างอ๋อมอรรคพันธ์นะฮะบอกตอนนี้ผมพร้อมแล้วอ๋อมอรรคพันธ์เคลื่อนไหวหลังรักษาอาการป่วยนั่นเองครับท่ามกลางกำลังใจนะครับช่วงเวลาที่ห่างหายไปรักษาอาการป่วยมะเร็งครับพระเอกหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์ซึ่งห่างหายไปจากโซเชียลมาพักใหญ่เลยเช่นการรักษาอาการป่วยแล้วก็ต้องทำคีโมรักษานะฮะซึ่งล่าสุดเองนะคุณผู้ชมนะครับก็วันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมาคุณอ๋อมก็ได้มีการโพสต์ภาพชวนนะฮะร่วมแคมเปญนะฮะดร.อนะครับ Medical Hair Center นะครับขอเชิญชวนนะครับร่วมแคมปิ้งนะครับเป็นแคมเปญขออภัยครับเป็นแคมเปญแฮชแท็กผมพร้อมแล้วนะครับเป็นแคมเปญที่จะปลุกความมั่นใจด้วยการนะครับมีนะผมแข็งแรงสุขภาพดีก็รายได้ส่วนหนึ่งนะของแคมเปญนี้ก็จะสมทบทุนนะครับเข้ามูลนิธิรักผมครับเพื่อช่วยรักษาคนไข้มะเร็งนะที่ได้รับผลกระทบจากการฉายแสงหรือว่าการทำคีโมนั่นเองนะครับ
ค่ะ
โดยมีเพื่อนๆคนสนิทและก็คนในวงการบันเทิงครับเข้ามาคอมเมนต์สนับสนุนนะฮะ ด้านของกีตาร์ศิริพิชเองก็เป็นพี่สาวคนสนิทในวงการก็เข้าไปคอมเมนต์ด้วยว่าฉันพร้อมแล้วนะครับอาทิตย์หน้าวันไหนดีคะรอบนี้อยากกินอะไรนะครับนี่นะฮะก็แท็กไปที่คุณอ๋อมอรรคพันธ์นั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะ
ก็รักษาไป
เป็นกำลังใจให้อ๋อมนะคะมะเร็ง เข้าใจว่ามันเป็นโรคที่น่ากลัวนะคะแล้วหลายคนก็ มักจะต่อสู้กับมะเร็งกันเยอะโดยเฉพาะคนไทยตอนนี้ก็ จากการสำรวจเนี่ยนะครับเขาบอกว่าคนไทยติดมาเป็นมะเร็งไม่ใช่ติดนะครับเป็นมะเร็ง กันเยอะนะคะเกิดจากพันธุกรรมด้วยเกิดจากลักษณะการใช้ชีวิตเกิดจากหลากหลายด้วยนะคะแล้วก็ความผิดปกติของยีนของเราด้วยนะคะมันเป็นโรคที่ฟังแล้วมันไม่มีความสุขนะคะมันเป็นโรคแห่งค่าใช้จ่ายมันเป็นโรคแห่งความทุกข์ทรมาน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคนรอบข้างต้องให้กำลังใจ หลายๆโรคผ่านไปได้เพราะกำลังใจแล้วก็การดูแลรักษาที่ดีแล้วก็การเขาเรียกว่าได้รับการเขาเรียกว่าดูแลจากทีมแพทย์นะคะที่ถูกต้องแล้วก็ถูกทันท่วงที บางคนไม่รู้ตัวก็มารู้อีกทีหนึ่งก็ระยะ3ไประยะ4แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทางแก้ไขนะคะทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะเขาเรียกว่ามันจะทำให้เราเนี่ยโอเคมันอาจจะมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้เราอ่อนแอแต่มันก็จะทำให้เราเนี่ยเมื่อมีกำลังใจเข้ามาเยอะๆมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าต่อสู้กับมัน เราอย่าคิดว่ามันเป็นศัตรูกับเราคิดว่ามันจะต้องอยู่ในร่างกายของเราต่อให้รักษาหายมันก็อยู่ค่ะแต่มันจะมาปรากฏตัวเมื่อไหร่เราไม่ทราบมันขึ้นอยู่กับกาลเวลาแล้วก็สถานการณ์ต่างๆด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็เป็นกำลังใจให้อ๋อมด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งทุกคน
ครับ นี่ไงเขามาร่วมแคมเปญบริจาคเส้นผมที่แข็งแรงกันนะครับ
นะคะเพราะว่า นั่งดู Netflix เรื่องหนึ่งนะเรื่องคลับ อะไรวะ อะไร Club Night อะไรวะ เป็นเด็กที่แต่เหตุการณ์นี้มันเป็นหนังปัจจุบันนะคะแต่เขาย้อนไปในปี 1994 ซึ่งตอนนั้นวิวัฒนาการในเรื่องของการรักษาโรคมะเร็งต่างๆเนี่ยมันยังไม่เหมือนกับสมัยนี้นะคะสมัยนี้มันยังมีตัวหลายๆแบบที่มันจะมาช่วยได้ คือทุกคนที่ไปอยู่ในบ้านหลังในคลับเนี้ยก็คือเป็นผู้ป่วยมะเร็งนะคะ
อืม
บางคนก็ติดเชื้อ HIV บางคนก็เป็นมะเร็งกระดูกบางคนก็เป็นมะเร็งเซลล์ต่างๆมะเร็งเม็ดเลือดคือทุกคนมาเพื่อ เอาพูดง่ายๆในปี 1994 มาเพื่อรอเขาเรียกว่า รอวันเสียชีวิตแต่
แล้วก็อืม
รอวันเสียชีวิตแต่ว่าทุกคนเขาก็แต่ว่าประเด็นอ่ะมันเรื่องรักษาเนี่ยมันก็เขาก็รักษาอยู่แล้วแต่ว่าประเด็นคือพวกเด็กพวกนี้เขาจะลงไปห้องสมุดในเวลาเที่ยงคืนไปเล่าเรื่องผี
อืม อืม
แล้วพี่เต๋อชอบมากนะคะแล้วก็ให้เขาก็จะให้กำลังใจซึ่งกันและกันซึ่งหมอแพทย์ปัจจุบันอาจจะบอกว่า เดือนหน้าเนี่ยคุณตายนะ
อืม
คุณจะสู้ได้ถึงแค่เดือนหน้าแต่เขาสู้ได้ถึงเป็นปีอ่ะ
อืม
ไปอีกประมาณ10 กว่าเดือนเขาก็ยังอยู่เขาก็จะฉลองกัน
อืม อืม
เราเข้าใจในจุดนั้นนะคะว่าถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยมันมีคนมาบอกเราว่า เดือนหน้า โรคที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันจะลามแล้วนะมันจะทรุดแล้วนะแล้วก็เราอาจจะอยู่ได้ไม่นานแค่เดือนหน้านะก็คือขีดไว้แล้วแต่เราสามารถที่จะอยู่กับเขาแล้วก็ต่อสู้ นะฮะกับโรคภัยต่างๆได้บางทีเนี่ยกำลังใจการเปลี่ยนวิถีชีวิตการกินกันอะไรเงี้ยมันเปลี่ยนได้หมดนะคะมันก็ทำให้เรามีอายุที่มันยืนยาวมากขึ้น
อืม
อย่างเมื่อเช้าพี่เต๋าขับรถมาตรงทางที่จะขึ้นแจ้งวัฒนะ
อืม
10 ล้อเธอ เหยียบมอเตอร์ไซค์
อืม
ตรงหน้าพี่เลยอ่ะไม่ได้เล่าให้โอมฟังเมื่อกี้นั่งแต่งหน้าอยู่
อืม
ซ้ายมือเหยียบ แล้วฉันก็เห็นหมวกกันน็อกกลิ้งมาผ่านหน้ารถฉัน ฉันหันไปดูอ่ะน้องเขาเพิ่งกระเด็นออกฉันว้ายเลยอ่ะฉันก็ไม่ได้อยากให้ใครรู้ฉันเป็นกระเทยนะแต่ฉันว้ายดังมากเลยอ่ะ
อืมอืม อืม
ดีที่กูปิดรถนั่นน่ะ
อืม
คุณผู้ชมเข้าใจไหม เหยียบตรงหน้าเราเลยอ่ะยังไงก็ โอ้ยไม่อยากจะพูดภาพยังเห็นอยู่เลย
อืม
น้องนอนนิ่งเลยนะแต่ว่า10 ล้อก็จอดนะแล้วลงมาดูเลย ก่อนที่จะมาแจ้งวัฒนะเส้นนั้นนะตรงหน้าเลยผู้ชมเมื่อเช้านะเดี๋ยวว่าพรุ่งนี้ว่าจะไปทำบุญหน่อยนะคะ
อืม
ยังไงเป็นกำลังใจให้อ๋อมด้วยนะคะสู้ๆค่ะนะคะเพราะว่าโรคภัยทุกอย่างอยู่ที่กำลังใจค่ะนะคะอ่ะกินปากนะคะก็ต้องรักษานะคะ
ครับ ใช่แล้วครับ
G Herb เท่านั้นคุณผู้ชมนะคะใช้แค่นิดเดียวซื้อเป็นคนละหลอดไปเลยของใครของมันเวลาหมดแล้วเข้าไปขโมยของเขาก็ต่อได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยราคาไม่แพงหรอกค่ะคุณซื้ออย่างอื่นซื้อได้คุณซื้อลอตเตอรี่คุณซื้อได้คุณซื้อหวยคุณซื้อได้นะคะคุณเลี้ยงผู้ชายคุณเลี้ยงได้กับยาสีฟันที่มันจะทำให้บุคลิกภาพคุณดีขึ้นคุณก็ต้องซื้อได้ค่ะวันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
อืม ครับ ครับวันนี้เลยนะครับ1กล่อง120 กรัมนะฮะ1หลอด120 กรัมใช้ได้นาน 2-3 เดือนเลยนะครับหลอดละ230 บาทครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับซื้อ 5 หลอดราคาพิเศษเลยเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยครับก็โทรได้เลยเบอร์นี้ฮะ0957184624ครับหรือที่แลสุขภาพดีก็คุณผู้ชมสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับกับยาสีฟัน G Herb ครับ
ค่ะพักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ